ห้าสิบ แนวคิดสำคัญ หนังสือคิดแล้วรวย นโปเลียนฮิลล์ ข้อหนึ่ง ความคิดเป็นสิ่งที่เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่าง จงใช้มันอย่างชาญฉลาด คนสำเร็จทุกคนบนโลกใบนี้ เขาเพียงแค่คิดว่าเขาทำได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไร เขาก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาทำได้ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อน จึงจะได้รับผลของมัน เพราะความคิดส่งผลต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ความคิดของเราคือทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุด และถ้าคุณคิดว่าคุณล้มเหลว คุณทำไม่ได้ คำตอบก็คือล้มเหลวและทำไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คำตอบก็คือคุณทำได้ ข้อสอง แรงปรารถนาเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของความสำเร็จ ข้อสาม ความพยายามอย่างหนักพร้อมกับแรงปรารถนาที่มากพอจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้ ข้อสี่ ไม่มีคำว่าไม่สามารถสำหรับคนที่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ข้อห้า ความล้มเหลวเป็นหนทางสำคัญสู่ความสำเร็จ คนที่ยอมแพ้ไม่เคยชนะ และผู้ชนะไม่เคยยอมแพ้ ความคิดของเราไม่มีขีดจำกัด เว้นเสียแต่ว่าเรายอมรับว่ามันมี ความคิดถ้าคิดว่ามันล้มเหลว แล้วเราเนี่ยไปยอมรับมัน เราก็จะล้มเหลว ตราบใดก็ตามที่เรามีความสามารถในการคิดและเชื่อ สิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นจงตั้งใจคิดว่าตัวเองสำเร็จแน่นอน ทุกครั้งที่คุณพบเจอปัญหาอะไรก็ตาม ทุกครั้งที่คุณผิดพลาด ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวดใจ ทั้งหมดมันคือกำไรในชีวิต เพียงแค่คุณมองหาบทเรียนมากกว่าที่จะโทษตัวเอง ข้อหก ความอดทนและความมุ่งมั่น เป็นสิ่งสำคัญทำให้คุณเอาชนะอุปสรรคได้ ข้อเจ็ด การมีจิตใจที่เปิดกว้าง คือกุญแจสำคัญสู่ความรู้ใหม่ๆ ข้อแปด การตั้งเป้าหมายคือขั้นตอนแรกที่จะแปลงความไม่มีเป็นความมั่งมี ข้อเก้า ความมั่นคงทางการเงินเริ่มต้นจากความคิดของตัวเราเอง ข้อสิบ การวางแผนอย่างรอบคอบและดำเนินการอย่างมีระเบียบ เป็นพื้นฐานของทุกความสำเร็จ ข้อสิบเอ็ด ความเชื่อเป็นสิ่งที่ทำให้แรงปรารถนากลายเป็นจริงได้ ความรู้ไม่มีค่าหากคุณไม่นำไปปฏิบัติ ข้อสิบสอง การมีทัศนคติเชิงบวกเป็นตัวเร่งที่ทำให้ความฝันคุณเป็นจริงได้ ข้อสิบสาม ความมั่นใจในตัวเองคือทัศนคติสำคัญที่ทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ ข้อสิบสี่ ความคิดสร้างสรรค์มาจากการกระตุ้นจิตใจให้อยู่ในสภาวะที่ดีที่สุด มีอารมณ์ที่สมดุล มีความคิดที่แข็งแกร่ง ข้อสิบห้า ความมุ่งมั่นและความอดทน เป็นพันธมิตรของความสำเร็จ ข้อสิบหก การเรียนรู้จากทุกความล้มเหลว คือก้าวแรกสู่ความเป็นเลิศ ข้อสิบเจ็ด ความกล้าที่จะเริ่มต้นแม้สิ่งเล็กน้อยก็ตาม คือสิ่งที่แยกตัวคุณออกจากความล้มเหลว ข้อสิบแปด การมีเป้าหมายชัดเจนคือรากฐานของทุกความสำเร็จ ข้อสิบเก้า จงให้เวลากับการพัฒนาจิตใจที่มีคุณภาพ จงให้เวลากับการพัฒนาอารมณ์ที่มีคุณภาพ ยี่สิบ ความรวยทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิด ยี่สิบเอ็ด การทำงานร่วมกันคือหัวใจของความสำเร็จ ยี่สิบสอง ความเพียรและความมุ่งมั่นคือสูตรสำเร็จที่แท้จริง ยี่สิบสาม การคิดใหญ่เป็นก้าวแรกสู่ความร่ำรวย ยี่สิบสี่ ความสำเร็จไม่เคยเป็นเรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของความตั้งใจต่างหาก ยี่สิบห้า ความเชื่อมั่นในตัวเองคือพลังที่ทรงพลังที่สุด ยี่สิบหก การเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ยี่สิบเจ็ด ความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของหนทางสู่ความสำเร็จ ยี่สิบแปด ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่ต้องการจะทำ ยี่สิบเก้า ความรู้คือทรัพยากรที่ไม่มีวันหมดสิ้น สามสิบ ความสุขมาจากการที่คุณทำสิ่งที่คุณรัก อะไรที่รักจะนำพาความมั่งคั่งมาให้ สามสิบเอ็ด ความสำเร็จคือการเดินทางไม่ใช่จุดหมาย สามสิบสอง การรักษาคำพูดเป็นสัญญาณของความเป็นผู้นำที่แท้จริง สามสิบสาม ความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อย่างชาญฉลาดยิ่งขึ้น สามสิบสี่ ความอุตสาหะมีความสำคัญมากกว่าความสามารถ สามสิบห้า อิสรภาพทางการเงินคือผลลัพธ์ของการทำงานอย่างมีวินัย สามสิบหก การใฝ่หาความรู้คือกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด สามสิบเจ็ด การฝึกฝนความคิดบวกเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต สามสิบแปด ความฝันกลายเป็นจริงก็ต่อเมื่อมีการวางแผนและดำเนินการที่เข้มข้น สามสิบเก้า การมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ หากคุณไม่มีแรงปรารถนาเจออุปสรรคสุดท้ายก็จะถอยหลังอยู่ดี สี่สิบ ความเชื่อมั่นในเป้าหมายและความสามารถของตัวเองคือสิ่งจำเป็น สี่สิบเอ็ด การฝึกฝนจิตใต้สำนึกให้ทำงานในทิศทางที่เราต้องการ คุณจงออกคำสั่งให้ชัดเจนในการพูด คิด รู้สึก และทำในสิ่งที่คุณต้องการ สี่สิบสอง มีการเรียนรู้และพัฒนาทักษะเฉพาะด้านอยู่เสมอ จงสร้างมูลค่าให้กับตัวคุณเอง สี่สิบสาม การใช้จินตนาการเพื่อการสร้างสรรค์และการวาดภาพในใจ จงฝึกซักซ้อมภาพในหัวคุณ ว่าคุณต้องการอะไร เป็นใคร ใช้ชีวิตแบบไหนในความสำเร็จ สี่สิบสี่ มีการวางแผนอย่างมีระบบระเบียบ การมีแผนการที่ชัดเจนจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ และจงมีความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและมั่นคง ถ้าเกิดว่าพลาดก็แค่เป็นบทเรียน สี่สิบห้า มีความมุ่งมั่น มีความอดทน และมุ่งมั่นต่อเป้าหมาย สี่สิบหก พลังของการทำงานเป็นทีมหรือว่ากลุ่มอภิจิต การรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจุดประสงค์เดียวกัน จะช่วยให้คุณมีความคิดบวกได้ตลอดเส้นทาง สี่สิบเจ็ด การสะสมความรู้คืออำนาจ เมื่อคุณใช้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่สิบแปด จิตใจย่อมดึงดูดอะไรก็ตามที่เราคิด จิตใจของเราสามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ และสิ่งที่เราคิดถึงมันตลอดเวลา สี่สิบเก้า จงใช้ความล้มเหลวเป็นบันได มองเห็นความล้มเหลวเป็นโอกาสสำหรับการเรียนรู้ เป็นบทเรียน ห้าสิบ มีความอดทน มีความสามารถในการรอคอยไม่ยอมแพ้ มีการควบคุมจิตสำนึก จิตใต้สำนึก ซึ่งทั้งหมดนี้มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของตัวเราเอง จงฝึกทำสมาธิให้จิตใจของคุณมีความสงบสุข บทสรุปสำคัญในช่วงท้าย ข้อหนึ่ง คุณจะต้องไม่หวั่นไหวต่อทุกบททดสอบและความล้มเหลวที่เข้ามา ความล้มเหลวเป็นเพียงแค่สิ่งชั่วคราวเท่านั้น แต่ความสำเร็จก็เช่นเดียวกัน แต่คุณอยากให้อันไหนมันอยู่นานๆ ก็แค่โฟกัสสิ่งนั้น คนส่วนใหญ่มักจะคิดถึงความล้มเหลวตลอดเวลา ในขณะที่คนรวยและคนสำเร็จคิดถึงเป้าหมายตลอดเวลา ความล้มเหลวมันชอบเอาชนะจิตใจเรา แต่ทั้งนี้เราก็สามารถทำให้ความสำเร็จมันชนะจิตใจเราได้เช่นเดียวกัน โดยการฝึกฝนและทำซ้ำ มีความสม่ำเสมอ รวมถึงมีการกระตุ้นปณิธานของตัวเองอยู่เสมอ ข้อสอง ความอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต่างจากการเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะได้สิ่งนั้นมา ไม่มีใครพร้อมจนกว่าเขาจะเชื่อมั่นในตัวเอง ข้อสาม ทุกความคิดที่เราป้อนเข้าไปให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี จิตใต้สำนึกจะแปรเปลี่ยนมันไปสู่โลกความเป็นจริง ถ้าเราป้อนความกลัวเข้าไป ถ้าเราป้อนความสงสัยเข้าไป จิตใต้สำนึกจะส่งความกลัวความสงสัย ผ่านผู้คนสถานการณ์ต่างๆ ทำให้คุณสิ้นศรัทธา ข้อสี่ มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดและแน่นอน และจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองต้องการอะไร คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร จึงไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างแน่นอน แต่หากว่ามันล้มเหลวหรือผิดพลาด เรียนรู้และรับเป็นประสบการณ์ ข้อห้า คนสำเร็จส่วนใหญ่เป็นผู้นำเพราะว่ามีความหนักแน่นมั่นคงในการตัดสินใจ คนส่วนใหญ่ไม่กล้าตัดสินใจ ซึ่งถือเป็นนิสัยอย่างหนึ่ง เพราะว่าพวกเขามีความกลัว กลัวไม่สำเร็จ กลัวล้มเหลว กลัวถูกคำตำหนิวิจารณ์ กลัวต่างๆนานา แต่คนสำเร็จเขาฟันธงไปเลยว่าเขาต้องการอะไร และเขาก็จะคิดถึงสิ่งนั้นแทบตลอดเวลา ข้อหก ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิด ไม่ว่าจะเป็นคิดบวก คิดลบก็ตาม ความร่ำรวยเริ่มต้นที่วิธีคิด และการมีเป้าหมายที่ชัดเจน จงเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิด เพราะว่าความคิดนั้นสร้างเงินทองก็ได้ สร้างความสุขก็ได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้ รวมไปถึงสร้างความล้มเหลวก็ได้ แต่ความคิดเชิงลบหรือว่าความคิดเชิงบ่อนทำลายจะกลายเป็นจริง ถ้าเกิดว่าคุณฝังสภาวะหรือว่าคิดซ้ำมันบ่อยๆ คุณคิดถึงความคิดลบตลอดเวลา สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริง ข้อเจ็ด ถ้าคุณไม่สามารถมองเห็นความสำเร็จของคุณ ความร่ำรวยของคุณที่คุณต้องการได้ ในหัวของคุณหรือว่าในจินตนาการ คุณก็จะไม่มีวันได้เห็นมันในโลกความเป็นจริง ความสำเร็จเริ่มต้นจากแรงปรารถนาในจินตนาการ ว่าคุณแน่วแน่ว่าจะได้สิ่งนั้น และมันชัดเจนเป็นภาพที่คุณต้องการ คุณเห็นมันอย่างไรคุณจะได้สิ่งนั้น ความอยากได้ไม่เท่ากับการที่คุณปรารถนาถึงมัน และเมื่อปรารถนาถึงมัน เตรียมความพร้อมที่จะได้มันด้วย ความสำเร็จเริ่มต้นจากความชัดเจน และการมีศรัทธาที่แน่วแน่ ศรัทธาจะมอบพลังชีวิตให้กับคุณ และจิตใต้สำนึกจะเปลี่ยนความคิดที่คุณรู้สึก รวมถึงแรงปรารถนาให้ขับเคลื่อนคุณไปสู่ความเป็นจริง เจอผู้คนสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้คุณได้รับสิ่งนั้นตามที่คุณต้องการ ข้อ แปด การเปลี่ยนความปรารถนาที่จับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นเงินทองที่จับต้องได้ ต้องอาศัยแผนการสำคัญ และที่สำคัญไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าหยุดแสวงหาความรู้ เพราะว่าความรู้เกี่ยวข้องกับจุดมุ่งหมายด้านการเงิน ความสำเร็จ และความสุข ข้อ เก้า ความกังวลสงสัยและความกลัวเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนส่วนมากเกิดความล้มเหลว คนเราไม่อาจจะสร้างสิ่งใดได้เลย ถ้าไม่มีความคิดเกี่ยวกับสิ่งนั้น รวมไปถึงความมั่นใจ เราทุกคนสามารถควบคุมความคิดตัวเองได้ และที่สำคัญความร่ำรวยไม่ได้วัดแค่เงินทองเท่านั้น แต่ความร่ำรวยหมายถึงอิสรภาพระยะยาวที่คุณจำเป็นต้องมี ข้อ สิบ ไม่มีความพ่ายแพ้ใดและความล้มเหลวใดเลวร้ายไปกว่าการที่เราบอกกับตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันทำไม่ได้ จงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ จนกว่าคนอื่นจะสนใจสิ่งนั้น และอย่าทำในสิ่งที่คนอื่นสนใจ และมันไม่ใช่สำหรับตัวคุณ